สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มาโอเคนะคะสำหรับ อี พี ถ่ายทอดสดวันที่สองตอนต้น
อืมตอนต้นใช่
ใช่ก็คือวันนี้เหมือนเราได้ดูกีฬาประเภทเดียวเนาะก็คือว่ายน้ำว่ายน้ำเอ่อทั้งหญิงทั้งชายห้าสิบเมตร
อืมแข่งว่ายน้ำ ใช่ ใช่ห้าสิบเมตรใช่ แล้วก็มี
ผสมว่ายผสม
ใช่ผสม สี่คูณห้าสิบ
อืมก็คือคนละห้าสิบเมตรไปกลับ
ใช่ไปกลับ ไปกลับ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะวิธีการจะยังไงเราก็เดาต่างๆนานาเอ่อมีว่ายจับมือกันด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ที่เดา
<laughs> ดู เราดูแบบ ลองคือ
มันจะยังไงอะสมมติว่าอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้เหรอไม่ไม่
เออ คนคนละนี้ คนละจ้วง
ไม่ฝั่งเนี้ยก็ต้องด้วยไงมีแล้วก็อย่างนี้
อ๋ออ๋อ <chuckles>
<laughs> เธอคิดได้ยังไง
อืม คนที่ดู รีแอค แล้วว่า พวกนี้ อืม
อย่าเรียกว่าพวกดิเธอเป็นคนคิดคนเดียวว่าไม่แบบจับมือแล้วว่าจับมือไปยังไงวะ
อ๋อเหรอ เออ ผมพูดเล่นนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น
แต่เขาอะคิดคิดภาพประมาณว่าแตะมือก็ถูกอยู่แต่ว่าไม่แตะมือเฉยก็คือแตะแตะขอบแล้วก็คนหนึ่งก็ว่ายอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ อืมใช่ อืม ไม่ใช่แบบที่เขาคิดเนาะ
ใช่
ที่แบบคนหนึ่งรอแล้วแบบคนหนึ่งว่ายไปแล้วคนหนึ่งวิ่งไป
วิ่ง <laughs> เธอคิดแต่ละอันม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 ันเป็นไปไม่ได้สักอันคิดได้ไง
เออพูดเล่น เขารู้อยู่
อ๋อ
เขาเคยดูกีฬาอยู่ อืมใช่
เหรอ
เขาดู
เหรอ
ใช่ โอลิมปิก
แต่ตอน ไม่แต่ตอนเต็งพูดอะเหมือนเต็งพูดจริงๆว่าเขาว่ายแบบนี้อะ
<chuckles>
<laughs> แล้วเขาก็เขาก็คิดว่าเต็งอะคิดจริงๆแล้วเขาก็จินตนาการตามว่ามันไม่น่าจะใช่ปะวะ
พอละ <chuckles> มันเป็นมุก โอ๊ย
อ๋อโอเค
เออ
อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงของประเภทแรกก่อนก็คือที่เธอเดาผิดตอนแรกว่าจะเป็นผู้ชายก่อนก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ
เออ ใช่ ผู้หญิงว่ายเลย แล้วก็ใครที่
มีคนที่เราเชียร์ด้วยผู้หญิงก็คือมีน้องเซียงเซียง
อืม เซียงเซียง
มีซันนี่
เซียนนี่ แล้วก็ศิษย์พี่
ใช่มีแต่
เซียนลู่
ก็คือตอนตอนเซตแรกอะเซตแรกก็คือมีมีซันนี่เลยเนาะใช่ไหมคนแรกที่เราได้เชียร์ก็คือซันนี่กับเซียง
ใช่ซันนี่ ทำลาย ทำลายสถิติไหม ทำดิ
ทำซันนี่ได้ที่หนึ่ง
เออทำทำลายสถิติผู้หญิง
ของผู้หญิงอะทั้งหมด คือเขาเขาเอามาไหว้ทีละเซตแต่ว่าเขาก็นับเป็นแบบว่าคะแนนแบบโดยรวมว่าใครได้อันดับที่หนึ่งสองสาม
เออใช่ ใช่เอาเวลาเนาะ
ใช่ก็สรุปก็คือน้องซันนี่ได้ที่หนึ่ง
อืม ศิษย์พี่เซียนลู่
เนาะ ศิษย์พี่ได้ที่สองแล้วก็น้องที่มีที่เป็นแฟนน่ะที่
ใช่
ที่ที่เก่งๆอีกคนหนึ่งอะเนาะ
อืมได้ที่สาม
ได้ที่สามศิษย์พี่ก็ไหว้แบบท่าท่าเนี้ยเขาเรียกท่าอะไรอะ
ครับ
ท่า ท่าผีเอ้ยไม่ใช่ท่าผีเสื้อท่าเราเรียกว่าท่าอะไรนะตอนแรกผีเสื้อแหละเนาะที่เราเรียกกัน
อืมน่าจะท่าผีเสื้อไหม
ใช่
อืม ถ้ากันเฉียงก็น่าอย่างงี้ว่ะ
ว่าย ว่ายได้เร็วมากเลยอะ
จากอันไหน อืม
คือแกออกออกแรงส่งแบบตัวไปแบบได้เร็วเนาะ
ใช่
น่าจะเป็นเทคนิคของแบบแต่ละคนอะเพราะว่าน้องเซียงเซียงก็ว่ายท่านี้แต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อย
อืม ใช่ วัดกันนี่แบบ
แรงส่งไม่ค่อยเยอะ
อืม ใช่ เหมือนตีขาไปเหมือนกับ น่าจะตีขาผิดนะ เพราะว่าอาจจะตีผิดรูปแบบแล้วมันแบบ
ใช่ไหม อืมอืม
เสียแรงเปล่างี้น่ะ
อ่า
ถ้าคนเขาตีเป็นมันจะตีนิดเดียวแต่มันไป ใช่ไหมล่ะ
ไปเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ถ้าตีถูกวิธีใช่ แล้วก็
ส่วนซันนี่ก็เร็วมากเนาะ
โอ้
เร็วมากเร็วแบบ
ใช่ ทิ้งห่างอะ
เร็ว ใช่ตั้งแต่รอบแรกเลยคือไม่มีใครแบบใกล้เลยอ่ะ
เออ แล้วก็มาถึงของผู้ชายก็มีพี่คนหนึ่ง
อืม อ่าพี่พี่
แกชื่ออะไร เสื้อสีน้ำเงินหรอก
อ่า
โคตรโหด
ที่เร็วใช่ปะเร็วสุดเลย
ยี่สิบแปด วิ
อืม
ทำลายสถิติเหมือนกัน
ใช่
โอ้โห
ที่สองก็จะเป็นพี่หลีเวินฮั่นที่บอกว่า
ใช
มาจากยูไน
่ อืม
คนนี้คือก็แฟนคลับส่งเสียงลั่นฮอก็คือเป็นช่วงที่เขาน่าจะเพิ่งแบบเดบิวต์มาแล้วก็แฟนคลับก็คือเนืองแน่นมากใช่
อืม อืม แล้วก็มา
แล้วก็ที่สามก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะเราก็ไม่รู้จักอืม
เออใช่ๆ อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการว่ายผสมทีมของพี่เซียนลู่กับเวินฮั่นก็ชนะไปเราจะเรียกแต่ค่นที่รู้จักแล้วกันเนาะจำชื่อได้เฉพาะคนที่รู้จัก
ผสม ใช่ ใช อืม สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือสีฟ้า
สีน้ำเงิน
เฮ้ย สีแดงนี่
สีสีแดงที่เป็นเหมือนเสื้อสีส้มหรือ
เออ เออสีแดงไม่ใช่สีน้ำเงิน
บางจังหวะก็ส้ม
สีแดงได้ที่หนึ่ง สี สีน้ำเงินอ่ะที่สาม สีเขียวที่สอง
อืม
อืม
สีเขียวก็คือน้องอี้หยางไง
เออ น้องอีหยาง ซึ่งเราไม่เห็น
ใช่ เรามันตอนที่ว่าผสมเขาไม่ได้โฟโฟกัสให้ดูทีละคนเราก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าใครเออเราลืมลืมพูดถึงลูกชายเราหน่อยจ๋ายอ่ะ
ใช่ใช่ <chuckles>
<laughs> ที่น้องเป็นบ้ายฝึกว่ายที่ไหนเรามีข้อสันนิษฐานว่าไปกับอ่าครูกงกวงหรือเปล่า
เออ ใช่ แกแบบถ่ายทอดแบบ การไหว้
ไม่ เขาเป็นคนที่แบบว่าเน้นเข้าร่วมแหละ <laughs> พี่กวางไม่ซีเรียส
<chuckles> เพื่อนเรียนสื่อหาวนั่นแหละ
<laughs> หลินจือหาวก็เหมือนกัน
เขาว่าแล้ว ถ้าโดดถ้าโดดเหมือนกันเลยนะ
สิบดิ ใช่ใช่
อืม น่าจะอาจารย์คนเดียวกันเราต้องไปสืบ
เหมือนเหมือนเป็นท่ากระโดดน้ำเล่นตามแถวที่บ้านอ่ะตามคลองอ่ะกระโดดแบบนั้นนะใช
เออ ใช่เออ เนาะอย่างที่เราเคยเล่นเขาก็เคยไปเล่น่น้ำคลอง เขาก็โดดแบบนี้เหมือนกัน
คือน้องอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าลัทธิการแบบ
จริงจัง
จริงจังเออก็คือว่ายว่ายเป็นแต่ไม่ได้แบบว่าซ้อมขนาดนั้นก็เลยอาจจะไม่โปรมาก
อืม เขาว่า ที่จ่ายไม่ได้ไปซ้อมนะ เพราะเพื่อนไปซ้อมธนูหมด
<laughs> ไม่มีเพื่อนไปอย่างนี้เนาะ
เออ เออใช่ ก็เลยมีจือกวางครูจำเป็นไง
เออ
ก็เลยเป็นไป <chuckles>
จือกวางเขามีมีกีฬาหนึ่งนะใช่ไหมที่เราจะรอดูเขาก็คือมวย
อืม ลำมวยอะไรสักอย่างน่าน่า น่าจะ
น่าจะเป็นตอนหน้า
เป็นตัวเต็งเลยอะ เพราะว่า
ใช่กับอีกคนนึงอะก็ตัวเต็งมีมีสองคน
เออ คนหนึ่งก็โหด เออ
ใช่เดี๋ยวเราต้องรอดูจือกวาง
ใช่
มีใครอีกไหมที่เราไม่ได้พูดถึงที่เราพี่เดียวเจลางก็ลง
อืม เราเจลาง
ที่เรามองว่าพี่เขาเก่งมากเลยในรายการ
ใช่ ฉันพูดด้วยแหละว่า ถ้าพี่แกโดด แกโดดปุ๊บ มุดไปครึ่งสนาม
<laughs>
<chuckles>
คนไหนที่เธอพูดเดี๋ยวมันไม่ได้เลยอะ
เออ
หยุดลุยก็ได้อยู่เนาะหยุดลุยก็เร็วอยู่
ใช่ใช่เร็ว
อืม
กลับมาเร็วซะงั้น เพราะตอนทดสอบของน้องในอันดับสุดท้ายเนี่ยเขาเห็นคะแนน
อืมเขาไปฝึกซ้อมมาจากที่เขารู้จุดจุดอ่อนของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยไปปรับปรุงมา
อืม ใช่ หรือหรือว่าเขาจำผิดวะเพราะถ้าที่สุดท้ายไม่น่าเข้าได้ขนาดนี้เนาะ
อืมเขาจำไม่ได้อะตอนที่น้องคัดว่าน้องได้ที่เท่าไหร่
อืม ใช่เราต้องไปดูกันนะ
อืม อืม
อันนี้ถือว่าก็ค่อนข้างสนุก อืม เพราะมีคนที่เราเชียร์
สนุก ใช่มีกวนเย่ด้วยค่ะกวนเย่น่ารักมาก
อืมที่เราเชียร์เยอะเลยอะ ใช่
โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ อี พี นี้มันมีไม่ไม่ไม่มีหลายประเภทอะค่ะก็มีกีฬาเดียว
ใช่มีประเภทเดียว
ใช่เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับอี
ครับ
พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปค่ะสวัสดีค่ะ